คราวนี้เมนูหนึ่งที่ที่อยากแนะนำให้ใช้นะครับ เรื่องการ freeze หัวตาราง ตอนนี้เวลาเราเลื่อนเมาส์กลิ้งลงดูข้างล่าง หัวตารางเราหายถูกไหม บางทีข้อมูลเรามีประมาณสักพันบรรทัดหมื่นบรรทัดอย่างเงี้ย เราจำไม่ได้ว่าคอลัมน์ไหนเป็นคอลัมน์ไหน หัวตารางมันหาย วิธีไม่อยากให้หัวตารางมันหายทำยังไงนะครับทำยังไง ทุกคนคลิกตามผมนะ สมมติผมไปคลิกที่เซลล์ D doc สาม คลิกเซลล์นี้นะ ผมเติมสีเห็นเฉยๆนะ ไม่ต้องเติมกับผมก็ได้นะ คลิกที่เซลล์ D doc สามครับ ไปที่เมนู View เนาะ View ใน Handout ผมมีนะ วิธีทำพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีหลังว่ามันอยู่ที่หน้าไหน Handout ที่เป็นไฟล์ไฟล์ พี ดี เอฟ ผม View นะครับ เห็นคำว่า Freeze Pane ไหมครับ คลิก D doc สามก่อนนะครับ ไปที่เมนู View นะครับ แล้วเลือกเมนู Freeze Pane Freeze Pane Freeze Pane นี่สีน้ำเงินตัวบนสุดนะครับ คลิกทีหนึ่งพอคลิกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมลองกลิ้งเมาส์ดูครับ เลื่อนขึ้นนะครับ หรือเลื่อนจากขวาไปซ้ายเหมือนกัน มันจะ freeze ให้ หลักการ freeze ของมันเหมือนตามรูปเลยนะครับ เห็นไหมครับ freeze ซ้ายกับบน freeze มุมซ้ายกับบนนะครับ คราวนี้ไฟล์รายงานเราก็จะดูดีขึ้นแหละสมมติผมซูมจอเล็กๆลงเห็นไหมไฟล์รายงานเรานะครับ เลื่อนไปไหนมันก็จะมีหัวตารางโชว์ให้เราเห็นเสมอนะครับ Report เราเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ผู้ชายเรียบร้อยนะ เวลาส่งงาน เช่นส่งงานผมเนี่ย